ค่ะ กลับเข้ามา สู่ช่วงที่สามของรายการค่ะ ตำนานเขาสามมุกมีเรื่องเล่าว่า ในสมัยกรุงศรีอยุธยาตอนปลาย มีหญิงสาวที่มีชื่อว่าสามุก เป็นชาวเมืองบางปลาสร้อย และกำพร้าบิดามารดาตั้งแต่เกิด หญิงสาวอาศัยอยู่กับยายที่กระท่อมแห่งหนึ่งบริเวณเชิงเขาสามมุก ต่อมาสาวมุกได้พบรักกับหนุ่มที่ชื่อว่าแสน ผู้เป็นบุตรกำนันบ่าย เศรษฐีแห่งบ้านหิน ก็คืออ่างศิลา ความรักของทั้งคู่เป็นความรักที่บริสุทธิ์ ทั้งสองก็ต่างสัญญากันว่าจะรักกันไปชั่วนิรันดร และได้สาบานต่อหน้า ขุนเขาแห่งนี้ว่าทั้งสองจะครองรักกันชั่วนิจนิรันดร หากใครผิดต่อคำ สาบานจะต้องมากระโดดหน้าผานี้ตายตามกัน โดยแสนได้มอบแหวนให้กับสามมุกเพื่อเป็นพยาน เมื่อกำนันบ่ายทราบเรื่องราวความรักของทั้งคู่ เกิดความรังเกียจในความยากจนของสามมุก แสนได้พยายามขอร้องพ่อให้ไปสู่ขอสามมุก แต่กำนันบ่ายก็กีดกันและกักบริเวณแสนไว้ และบังคับให้ แสนแต่งงานกับลูกสาวคนทำโป๊ะและ กำหนดพิธีแต่งงานขึ้น และต่อไปจะเกิด อะไรขึ้นนะคะ เมื่อสามมุกรู้ข่าว จะมีปฏิกิริยายังไง พักฟังเพลงสักครู่ค่ะ